ละ100 โครนาแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะส่งให้กรรมการคณะกรรมการนะคะเพื่อที่จะได้ไปนับนะคะ นับจำนวนของดอกไม้
รักใครชอบใครซื้อดอกไม้ได้
ค่ะ
ดอกละ100 โครนาแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่
ค่ะสำหรับผู้ที่ขายดอกไม้นะคะทางโน้นก็คือคุณนีนะคะคุณมนและมีหลายท่านเลยนะคะผู้ที่ต้องการดอกไม้ซื้อดอกไม้ก็ขอเชิญนะคะ และตอนนี้คณะกรรมการนะคะก็ให้คะแนน นางงามด้วยนะคะ สำหรับนางนพมาศปีนี้
เราเหลือเวลาแค่6 นาทีแค่นั้นนะครับเราจะนับ ถอยหลังอีกนะครับคุณพัฒน์ครับ
Það eru bara 6 mínútur eftir þangað við lokum kosningar. Endilega, endilega styrkið þetta.